อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการทำแอนิเมชันเนาะส่งอาจารย์มัลติมีเดีย ภายในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ก่อนหนึ่งทุ่มเนาะอืมโดยหัวข้อเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อหลักๆเนาะหัวข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปของตัวเรานะที่เป็นแอนิเมชันข้อ สอง ก็คือชื่อของเราเนาะที่เป็นแอนิเมชันข้อ สามคำขวัญแอนิเมชันนะแล้วก็ข้อ สี่ ไอคอนแอนิเมชันแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเสียงเพลงใช่ไหม ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะมีรูปภาพมีเสียงเพลงให้พร้อมก่อนเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปในโปรแกรม Ae อืม โดยขั้นแรกเนี่ยเราก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอ่าอันนี้ก็สร้างโฟลเดอร์สมมติสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เรา หลังจากนั้นให้มีข้อแรกที่บอกไปเมื่อกี้คือรูปตัวเราใช่ไหมอ่าเดี๋ยวก็ เราก็ไปหารูปตัวเราสมมติอันนี้เอาเป็นรูปการ์ตูนนะเอามารูปการ์ตูนมาสอน อืม อ่ะมีรูปการ์ตูนมีรูปตัวเราแล้วข้อหนึ่งต่อมาข้อที่สองก็คือชื่อแอนิเมชันใช่ไหม ซึ่งชื่อแอนิเมชันเนี่ยเราสามารถทำในโปรแกรม Ae ได้เลยอ่ะก็ข้ามข้อนี้ไป หลังจากนั้นก็จะเป็นข้อสามคำขวัญอ่ะคำขวัญก็สร้างได้ใน Ae ข้อสี่เป็นไอคอนแอนิเมชันใช่ไหมไอคอนแอนิเมชันเราจะหาจากข้างนอกก็ได้เนาะ ข้างนอก เนี่ยข้างนอกเราหาใน Love Pic ก็ได้เราชอบหมาชอบแมวไอคอนอะไรก็ได้ Facebook YouTube ไลน์ อะไรเงี้ยที่เป็นตัวเราแล้วแต่เนาะประมาณนี้ แล้วก็ข้อห้าก็คือเสียงเพลงอ่าเสียงเพลงอันเนี้ยอาจารย์เขาให้ลิงก์มานะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เรากันเอาไว้กดกันโดยเสียงเพลงนี่เวลาเรากดเข้าลิงก์อาจารย์ใช่ไหมมันก็จะขึ้นหน้านี้มา นี่เป็นหน้าคลังเพลงและเสียง โดยขั้นแรกเนี่ยหลังจากที่เราเข้าลิงก์นี้มาใช่ไหมเราก็จะต้องมาดูมุมขวานี่ตรงนี้สีน้ำเงินคลังเพลงและเสียงเวอร์ชันคลาสสิกอ่ะให้เรากดตรงนี้ก่อนทีนึงปึ้ง มันก็จะมาโผล่หน้านี้เป็นคลังเพลงและเสียงหลังจากนั้นเนี่ยให้เราดูตรงเมนูตรงนี้เนี่ยมันจะมีแนวเพลงมีอารมณ์มีเครื่องดนตรีระยะเวลาแล้วก็การระบุที่มาใช่ไหมให้เรากดการระบุที่มาเราเลือกเป็นไม่จำเป็นต้องระบุที่มานะอ่าเพราะว่าอาจารย์เขาจะไม่ค่อยชอบอะไรที่มันติดลิขสิทธิ์อ่ะหลังจากนั้นนี่เราก็เลือกแนวเพลงตามเราได้เลยเนี่ยเราอยากได้เพลงแบบไหนเพลงแบบคลาสสิกคันทรีแจ๊สอะไรประมาณนี้สมมติก็ชอบเป็นป๊อปแล้วกันนะ แล้วก็ โหลดเนี่ยเราลองฟังตรงนี้เราชอบอันไหนให้โหลดตรงนี้ข้างข้างข้างขวาเนี่ยอ่า อันนี้กูก็โหลดมาแล้วนะ โหลดมาแล้วแป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้คือเป็นเสียงของกูเนาะ แล้วแล้วหลังจากนั้นก็เอาเสียงมาวางไว้ ตอนนี้ก็มีรูปภาพมีเสียงแล้วใช่ไหม แล้วก็เป็นอ้อลืมไอคอนไอคอนเออที่บอกอ่ะสมมติหาไอคอนมาแป๊บหนึ่งนะ สมมติได้ไอคอนอ่ะสมมติเป็นไอคอนหัวใจก็ได้ เป็นไอคอนหัวใจ อืม แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยอ่ะก็คือพื้นหลังอ่า ตัวนี้ขาดไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเราต้องเอาพื้นหลังนะที่ไม่ใช่สีธรรมดาแล้วโดยลิงก์ก็มีเหมือนกันเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนกันอ่ะก็จะเป็นลิงก์อ่าลิงก์นี้ นี่มันก็จะมีพื้นหลังต่างๆ นานาเลยนะ ที่เราอยากได้ให้เลือกมาสองภาพ เลือกมาสองภาพ ภาพแรกนะอาจจะเป็นวิวเป็นอะไรก็ได้ ภาพที่สองแนะนำให้เป็นสมุดหรือว่าหนังสืออะไรเนาะแล้วแต่ที่ที่อาจารย์เขาทำให้ดูเขาก็ใช้สมุดหนังสือ ก็จะเป็นตัวอย่างแบบนี้เนี่ย อันนี้คือตัวอย่างที่เป็นสมุดหนังสือ อีกตัวอย่างหนึ่งเอาเป็นพื้นหลังอันนี้เหมือนกัน เหมือนคลิปกูที่เคยทำเลย ที่ทำส่งอาจารย์ก็คืออันนี้อ่าหลักๆก็คือต้องมีห้าอันนี้ อันนี้คือน้อยที่สุดนะต้องมีห้าอย่างนี้ ใครจะเพิ่มเป็นหัวใจ เอ้ยใครจะเพิ่มเป็นไอคอนมากมายกว่านี้ก็ได้เนาะอ่าหลังจากนั้นที่เรามีครบแล้วเนี่ย เราก็จะมาเข้ากันที่โปรแกรม Ae เลย ขั้นแรกดับเบิลคลิกเข้าไปเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรแกรมนะที่เราเคยทำกันมาคราวที่แล้ว ใครที่โผล่หน้านี้เหมือนเดิมกด New Project อืมหลังจากนั้นให้กดคลิกขวาตรงมุมซ้ายตรงนี้ ด้านบนตรงนี้ แล้วเลือก New Composition เนาะ ตรงนี้ตั้งเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหมือนเดิม หนึ่งพันแปดสิบ เหมือนเดิม สามสิบ frame rate เหมือนเดิม อันนี้ ห้า เหมือนเดิม อันนี้ Start Time Code ศูนย์เหมือนเดิม แต่ตรงเนี้ย duration อันนี้คือระยะความยาวของคลิป ให้เราตั้งตรงนี้เป็นที่ สามสิบ วิ อ่า ตั้งตามนี้เลยนะ สามสิบ วิ พื้นหลังแล้วแต่เราแต่แนะนำเป็นสีขาวดีกว่า <laughs> ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็กดโอเคใช่ไหม ก็จะได้หน้านี้มา อ่า หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มไฟล์เข้ามาในนี้ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นการแยกโฟลเดอร์และอาจารย์สอนให้แยกโฟลเดอร์ โฟลเดอร์จะมีทั้งหมดสามโฟลเดอร์ใช่ไหมโฟลเดอร์แรกก็คือไอคอน โฟลเดอร์ที่สองก็คือ Picture โฟลเดอร์ที่สามก็คือ Sound วิธีการสร้างโฟลเดอร์เราอาจจะกดตรงนี้ก็ได้ นี่ create new folder หรือว่ากดคลิกขวาตรงว่างๆก็ได้ แล้วก็ new folder ได้เหมือนกันเอ้ย กดผิด new folder ดิ อ่ะ อันที่สอง new folder อันนี้อันแรกเราก็ตั้งเป็นไอคอนเนาะ ไอคอน อ่า แล้วกด enter อ่า แล้วก็กดคลิกขวาใหม่ new folder ใหม่ อันนี้เป็น picture P I K T U R E นะง่ายๆไปเลย อ่า picture ง่ายๆ อันที่สามก็จะเป็น sound ใช่ไหม S O U N D อ่า ได้สามได้สามโฟลเดอร์แล้ว วิธีการที่เราจะเอารูปเข้าโฟลเดอร์เนี่ย ให้เรากดที่โฟลเดอร์นั้นก่อน สมมติเราจะเอาไอคอนเข้าโฟลเดอร์ใช่ไหม ก็คลิกที่โฟลเดอร์ไอคอน แล้วกด กดที่ปุ่มแป้นพิมพ์นะ ล่าง ล่าง ล่างซ้ายสุด ซี ที อาร์ แอล อ่ะ กด Control แล้วก็กดภาษาอังกฤษตัว I ทีหนึ่งปึ้ง นี่มันก็จะมาโผล่หน้านี้ เมื่อกี้เราเลือกโฟลเดอร์ไอคอนใช่ไหม เราก็เอาโฟลเดอร์ไอคอนมาใส่แบบนึงนะ เดี๋ยวกลับกลับไปที่โฟลเดอร์เดิมก่อน อยู่ไหนว่าโฟลเดอร์ศูนย์อ่า นี่ที่เป็นอันนี้ ไอคอนของกูก็คือหัวใจใช่ไหม กด import เข้าไป อ่า ไอคอนก็มาแล้ว หลังจากนั้น picture เหมือนเดิม control I เหมือนเดิม แล้วก็เลือกที่เป็นรูปภาพของเรามา import เข้ามาปั้ง อันนี้ picture มันอาจจะมีรูปพื้นหลังด้วยใช่ไหม เราอาจจะต้องเอาพื้นหลังมาใส่ด้วย พวกสมุดแล้วก็อันนี้ แล้วก็กด import อ่า sound ก็กด Ctrl I เหมือนเดิม แล้วก็ import นะเลือก sound เห็นป่ะแค่นี้ก็ครบแล้ว แค่นี้ก็ทำคลิปได้แล้ว ขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องเอาเป็นภาพพื้นหลังมาก่อน ภาพพื้นหลังที่เตรียมมาก็คือภาพนี้ใช่ไหม ที่เป็นวิว เอาภาพวิวลงมาก่อน ลากกดลากลงมาที่ไทม์ไลน์ปึ้ง ทีนึง อ่ะ ก็จะโผล่ภาพขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นเราจะทำให้มันจางลงเนาะ เราจะไม่ให้มันเข้มแบบนี้ ที่อาจารย์สอนก็คือทำให้มันจางลง วิธีการจางลงก็คือเหมือนเดิมสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ transform คลิกสามเหลี่ยมตรงหน้า transform แล้วก็ opacity อ่า ตรงเนี้ยปรับให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แป๊บนึงนะปึ๊บ อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว หรือว่าใครขี้เกียจกด กดที่ layer นั้นก็ได้นะ แล้วกด แล้วกดตัว T ทีหนึ่งปึ้ง อ่าเห็นปะกด มันก็จะขึ้น opacity มาเหมือนกัน แค่นี้เอง กด กดที่คลิกที่ layer แล้วกดภาษาอังกฤษตัว T อ่ะ ปึ้ง ที่แป้นพิมพ์อ่ะ เห็นปะมันก็จะโผล่ขึ้นมาเหมือนกัน อ่ะ หลังจากนั้นกูก็จะเอาสมุดเข้ามาใส่ เอาสมุดมาวางไว้ข้างล่างนะ ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างของ layer นั้น เนี่ยลากมาข้างล่างสุดแล้ววาง เห็นปะมันก็จะซ้อนกันละ หลังจากนั้นก็ขยายสมุดเนาะ แล้วแต่ที่เราต้องการเลย อันนี้ อันนี้ไม่ fix นะ อันนี้แล้วแต่อยากได้แบบไหนก็แล้วแต่เรา อ่า ก็จะได้เป็นพื้นหลัง แล้วก็เป็นสมุดที่ซับทอน ซับ อะไรวะ ทับซ้อน เออ ทับซ้อนกันอยู่ อ่า หลังจากนั้นก็จะเอารูปตัวเองมาใส่ใช่ไหม รูปตัวเองอยู่ตรงนี้ อ่ะ รูปตัวเองเอามาลง เอาลงไว้บนสุด ลงไว้บนสุด มันจะได้ไม่มีอะไรซ้อนทับ ปึ้ง อ่า รูปตัวเองก็จะมาแล้ว วางไว้ตรงนี้ แล้วแต่เรานะ เราจะวางตรงไหนก็ได้ แล้วก็จำไว้ว่าทุกอย่างที่เป็นรูปไอคอนชื่ออะไรเงี้ย ต้องมีแอนิเมชัน วิธีการเพิ่มแอนิเมชันให้รูปก็เหมือนเดิม มาดูที่มุมขวามือ จะมีสามเหลี่ยมเล็กๆตรงเนี้ยสองอันติดกัน ให้กดทีนึงปึ้ง แล้วกด Effect and Preset นี่มันก็จะมาโผล่หน้านี้ ให้เรากรอก สาม ดี เข้าไป เราก็พิมพ์แค่คำว่า สาม ดี เลย กด สาม แล้วก็กดตัว D ปึ้ง มันก็จะมีตรงนี้ อันนี้ สาม ดี ที่เป็น text ไม่ใช่ ดูตรงหน้าโฟลเดอร์นะ มันจะมี สาม ดี ที่เป็น text ไม่ใช่ เพราะอันนี้เป็นสำหรับข้อความ เราต้องมาดูข้างล่างที่เป็น Trans Transition Movement อ่า อันนี้จะเป็น Transition Movement ของ สาม ดี ที่เป็นภาพ อืม ข้างบนที่เป็น text อันนี้คือข้อความใช่ไหม อันนี้ที่เป็น Transition Movement อันนี้คือสำหรับรูปภาพ ให้เรากดกลับไปทีนึงแล้วกดออกมาใหม่ เห็นปะมันก็จะมีเยอะขึ้น อืม เราก็ลากอะไรก็ได้แล้วแต่ อ่ะ สมมติเอาเป็นการ์ดวิป สาม ดี มาวางที่รูปภาพของเราที่เป็นรูปภาพตัวเรานะ วางปึ้ง วิธีการทดสอบก็คือกด Space Bar เพื่อดูว่ามันเป็นยังไง อ่า อ่ะ สมมติเป็นงี้ เราชอบแบบนี้แล้ว ก็ประมาณนี้ หลังจากนั้น ได้รูปภาพเราตัวเราละ มาเพิ่มชื่อกันดีกว่า กดคลิกขวาที่ไทม์ไลน์ล่าง แล้วก็กด new กด text อ่า แล้วก็พิมพ์ชื่อเราเข้าไปเนาะ อ่า ก็เป็นสุริยา อ่า สมมติพิมพ์ชื่อสุริยาละ แล้วก็ปรับสี ปรับขนาด ปรับฟอนต์ ปรับอะไรแล้วแต่เราที่เราชอบ สีอันนี้เอาเป็นสีดำ ขอบ ขอบเป็นสีดำเหมือนกันอ่ะ แล้วก็มาใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะ selection tool สำหรับเคลื่อนย้าย อันนี้ก็สอนหมดแล้วปะ สอนหมดแล้วไหมอืม อ่ะ ก็ปรับให้พอดีเนาะอืม เราจะย้าย layer ไหน ให้เราคลิกที่ layer นั้นก่อนนะ สมมติจะย้ายชื่อก็คลิกที่ชื่อเราย้าย อยากย้ายรูปก็คลิกที่รูปเราย้าย อะไรประมาณนี้ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ สาม ดี ให้กับข้อความเหมือนกัน มาที่ขวามือเหมือนเดิม สามเหลี่ยม สอง อันติดกัน แล้วกด Effect and Preset แล้วก็อ่ะอันนี้เห็นปะที่เรากดไปเมื่อกี้ก็คือ Transition and Movement อันนี้เป็นเป็นสำหรับรูปภาพ แต่เราทำข้อความก็คือสุริยาตรงนี้ อันนี้กูก็จะเลื่อนมาข้างบนที่เป็น สาม ดี Text อ่า แล้วเราก็เลือกอันไหนก็ได้แล้วแต่เรานะ อ่ะสมมติเอาเป็น สาม ดี X วางที่ข้อความของเราปึ้ง เห็นปะแล้วเรามาลองเล่น เลื่อนอันนี้กลับไปที่ศูนย์วิ แล้วลองกดเล่น อ่า เห็นปะมันก็จะเป็น สาม มิติแล้ว หลังจากนั้นที่ได้ชื่อได้รูปภาพแล้วก็จะเป็นข้อสามเป็นอะไรนะคำขวัญใช่ไหมเหมือนเดิมคลิกขวาที่ข้างล่าง แล้วก็กด new กด text คำขวัญเอาเป็นอะไรเดียว เอาเป็น ทำดีที่สุดอ่ะสมมตินะ ทำ ดีที่สุดเนาะ อ่ะสมมติเป็นนี้เราก็เหมือนเดิมตั้งค่าฟอนต์อะไรให้เรียบร้อย อันนี้เอาขอบขอบจางๆ แล้วแต่เรานะเราจะเอาแบบไหนก็ได้ กดเหมือนเดิม selection tool นะสำหรับเลื่อนข้อความเลื่อนรูปภาพอะไรประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนมุมที่เราอยากได้ เหมือนเดิมเพิ่ม สาม ดี ให้กับให้กับตัวหนังสือของเรา แล้วก็คลิกที่ layer ของเราก่อนทำดีที่สุด หลังจากนั้นก็มากดที่สามเหลี่ยมสองอันข้างขวามือ แล้วก็กดที่ Effect and Preset อ่า อันนี้ก็จะเป็น สาม ดี Text เหมือนเดิม เราจะเอาอันไหนมาใส่ก็ได้สมมติเอาอันนี้มาใส่ปึ้ง แต่ลองกดเล่นสิ อ่า ก็ประมาณนี้ เราอยาก เราอยากให้ตัวหนังสือของเราเนี่ย มัน มัน มันสามมิติตรงไหนให้เราเอาไอ้ ไอ้ตัวเนี่ย ไอ้เลื่อนๆเนี่ยไปวางที่ตรงนั้นนะ อย่างเช่นถ้าสมมติอยากได้ตรงทำดีที่สุดเนี่ย มาอยู่ข้างหน้าสุด แล้วก็เลื่อนมาหน้าสุดก่อน แล้วเอา สาม ดี มาลากลง ถ้าอยากได้ตรงช้าๆหน่อยให้มันมาช้าๆ ก็กดมัน ก็กด อันนี้กูตั้งมาที่หก หกวิกว่าๆเจ็ดวิ เห็นปะ แล้วก็ค่อยลาก สาม ดี มาใส่ มันก็จะเคลื่อนที่ตอนเจ็ดวิเนี่ย เห็นปะ มันจะมาเคลื่อนที่ตอนเจ็ดวิ อ่า หลังจากนั้น เราก็จะเอาเป็นพวก เอ่อ อะไรมาใส่อ่ะ กลับไปที่โปรเจกต์นะ ขวามือ เอ้ย ซ้ายมือเนี่ย กลับมาที่โปรเจกต์ แล้วก็เหลืออะไรอีก อ๋อ เหลือเสียง เหลือเสียง แล้วก็เหลือสติกเกอร์ เหลือไอคอนใช่ไหม เอาเสียงมาใส่อะ เอาเสียงมาวาง เสียงไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรกับมันมากเนี่ย แค่เอามาวางเฉยๆก็เสร็จแล้ว แล้วก็มีไอคอน ไอคอนอันนี้เป็นรูปหัวใจ ก็เอาหัวใจมาวางไว้ ปึ้ง แป๊บนึงนะ ขอย่อ อุ้ย แป๊บนึง กดกลับเหมือนเดิมนะ Ctrl Z อันนี้ขอย่อหัวใจก่อน หัวใจนี้ก็ต้องมีแอนิเมชันนะเนี่ยสี่อย่างเนี่ยต้องมีแอนิเมชันก็คือรูปเราชื่อเราคำขวัญแล้วก็หัวใจนี้ต้องมีแอนิเมชันหัวใจนี้เป็นไอคอนไอคอนก็คือรูปภาพใช่ไหมเราก็ต้องมาที่ transition and movement เหมือนเดิมเราจะไม่ใช้ที่เป็น text นะเราต้องมาที่ transition แล้วเราก็อันนี้สมมติเอาเอาซูมสามมิติ ไหนลองกดเล่นสิ อ่าเห็นปะมีเสียงแล้วด้วย ก็ประมาณนี้ วิธีการที่เราจะตัดอ่ะสมมติเราอยากได้หัวใจนะแค่นี้อยากได้แค่สิบสี่วิ ให้ให้ทุกคนกด Control Shift แล้วตัว D ปึ้งเห็นปะมันจะตัดให้เราแล้วข้างบนนี้เราก็กด delete ทิ้งได้อ่าถ้าอยากเอาทำดีที่สุดเนี่ยถึงแค่ตรงนี้เหมือนกันก็กดที่ layer ทำดีที่สุด ตรงนี้เราก็เลื่อนเนี่ยแล้วแต่เราจะเลื่อนอยากให้มันตัดตรงไหนอ่ะสมมติอยากตัดที่สิบหกวิก็เลื่อนมาที่สิบหกวิแล้วกด Control Shift แล้วก็ตัว D ตึ้งทีหนึ่งอ่ะเห็นปะมันก็จะตัด ไออันที่ตัดทีหลังเนี่ยเวลาเราตัดแล้วเนี่ยไอตัวที่ตัดเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนเราก็สามารถที่จะลบออกหรือเอาไปตั้งค่าใหม่ทำใหม่เลยก็ได้ วิดีโอเราก็จะมีประมาณนี้ กดเรามาลองเล่นกด spacebar เพื่อเล่นใช่ไหม รูปภาพมีแอนิเมชันชื่อมีแอนิเมชัน อ่าแล้วก็ คำขวัญตามมาทีหลังแอนิเมชันแล้วก็เป็นสติกเกอร์แอนิเมชันเห็นไหมนี่แค่นี้ก็สำเร็จแล้วนี่คือครบทุกอย่างที่อาจารย์ต้องเอาต้องการแล้วอืมเราก็แค่เพิ่มให้มันครบสามสิบวินาทีเราอาจจะเนี่ยสมมติเราตัดหัวใจตรงนี้แล้วใช่ไหมเราอาจจะเอาแอนิเมชันอื่นที่เป็นสติกเกอร์ตัวอื่นเอามาวางตรงนี้ก็ได้ อยากเอาอันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นข้อความทำดีที่สุดใช่ไหมเราอาจจะเอาข้อความอื่นมาใส่แล้วแต่เราอันนี้เป็นตัวอย่างของวิดีโอกูที่กูทำใช่ไหมก็จะมีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง อ่าก็จะมีรูปภาพมีชื่อมีคำขวัญ แล้วก็มีสติกเกอร์ที่เป็นแมวอ่าอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนเดิม เคลื่อนย้ายอ่ะเห็นปะมีรูปภาพเคลื่อนไหวด้วย อ่าเห็นปะมันเปลี่ยนฉากแล้วเปลี่ยนฉากจากเมื่อกี้ เนี่ยแล้วแต่เราว่าเราจะออกแบบฉากแบบไหนอ่าอันนี้ก็มีหน้าเคลื่อนไหวให้แล้วก็เนี่ยให้มันครบสามสิบวิอืมก็ประมาณนี้มีอะไรที่ต้องทำอีกนะอ่าวิธีการเปลี่ยนฉากก็ก็เหมือนเดิมนะเราก็มาตัด ตัด ตัดตรงนี้หรือว่าจะเลื่อนกลับมาก็ได้เนี่ยเลื่อนกลับมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยเลื่อนกลับมาหรือใครเลื่อนบางคนเลื่อนไม่ได้ใช่ไหมก็ตัดเลยอยากได้อ่ะอยากสิ้นสุดตรงไหนเลือก layer นั้นแล้วเลื่อนมาที่สมมติอยากตัดตรงที่ยี่สิบวิก็เลือก layer สมมติเลือก layer อันนี้คือพื้นหลังใช่ไหมก็กดเหมือนเดิม Control Shift D ปึ้งแล้วลบอันหลังออกแล้วก็เอา layer ใหม่มาใส่เอาเป็นพื้นหลังใหม่มาใส่สมมติเอาเป็นพื้นหลังนี้ เนี่ยก็เอามาต่อปึ้งเห็นปะแล้วมาต่อกันเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพื้นหลังคนละอันแล้วเห็นไหม ที่เหลือก็ตัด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 ออกเห็นปะเราอาจจะอาจจะทำให้ดูอันนี้ก็ตัดตรงนี้ออกอันนี้ Control Shift D แล้วลบทิ้งอันนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิม Control Shift D แล้วลบอันนี้ทิ้ง เห็นปะอันนี้ก็จะเป็นฉากใหม่แล้วเห็นไหมเป็นฉากใหม่ Control Z ก่อน อันนี้เครื่องมือก็เหมือนเดิมนะ ตัวบนคลิกที่ selection tool เพื่อเพื่อเอามาสามารถที่จะปรับรูปปรับอะไรประมาณนี้ อืม ก็ไม่มีอะไรมากละ สู้ๆนะทุกคนทำให้ครบ สามสิบ วิประมาณนี้ วิธีการ export ก็เหมือนเดิมไฟล์เนาะแล้วก็ export ใช่ไหม แล้วก็ add to render queue แล้วก็มาที่อันนี้ แล้วก็ตั้งชื่อแล้วก็บันทึก อืมวิดีโอก็จะออกมาประมาณนี้ อ่ะ ให้ดูตัวอย่างอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือตัวอย่างวิดีโอของกู ก็จะมีรูปภาพที่เป็นแอนิเมชันชื่อแอนิเมชันแล้วก็เป็นคำขวัญแอนิเมชันแล้วก็เป็นไอคอนแอนิเมชันอ่า อันนี้ก็จะเป็นไอคอนแอนิเมชันเหมือนกัน อ่า แล้วก็อันนี้คือการเลื่อนฉากเฉยๆเนาะ เลื่อนฉากหลัง ก็ใช้ position เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นไอคอนเนาะ เป็นรูปภาพไอคอนแล้วแล้วแต่เขาแล้วแต่เขาอยากจะเห็นนะว่ามันคืออะไร อ่า อันนี้ก็เป็น เป็นรูปภาพแล้วกัน อืม <laughs> แล้วก็จบด้วยกระพริบตาทีหนึ่ง อืม จบแล้วแค่นี้แหละ สู้ๆทุกคน ตั้งใจ บาย